ผมสุรินทร์ ชัยวีระไทย นะครับ ก็เป็นอดีตนายกสมาคมนักเรียนเก่าสิมินปัจจุบันก็เป็น นายกกิตติมศักดิ์สมาคมนักเรียนเก่าสิมินซึ่ง เป็นโรงเรียนที่เก่าแก่ ก็ร่วมจะ100 ปีแล้วครับ ก็ คนเก่าๆ ก็อายุเยอะ นะฮะและความทรงจำเก่าๆก็มีอย่างเช่นตลาดใต้เนี่ย เป็นความทรงจำเก่าๆตลาดใต้นี่นับว่าเป็นตลาดที่ มีมานาน เป็นตลาดเทศบาลหนึ่งก็หมายถึงว่า ตลาดนี้เกิดก่อนเขา แล้วก็ทุกคนก็ใช้ตลาดนี้เมื่อก่อนนี้ในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย จะมี ชุมชนพอมีชุมชนเกิดขึ้นก็มีตลาดตลาดก็มีตลาดนี้แหละ ที่รองรับ ชุมชนเมือง และใกล้ๆกันก็มีศาลเจ้าคุณเท่ากง คุณเท่ากงนี่ก็เหมือนกับศาล เหมือนเจ้าที่อ่ะ ตอน 2500 ที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ย ก็ จะมีอาคารอยู่ริมน้ำนี่เป็นอาคารไม้ ยื่นมี เสายื่นไปใน เขาเรียกตลิ่ง นะแล้วก็รองรับค้าขายก็อยู่ริมน้ำหมด ในอดีตเนี่ยการสัญจรไปมาไม่มีถนน มีแต่ทางน้ำเท่านั้นทางน้ำก็จะเป็นการสัญจรที่ดีที่สุด ไปมาหาสู่เมื่อก่อนนี้ไม่มี <coughs> ถนนหนทาง เหมือนปัจจุบันก็ค่อยๆพัฒนามา <coughs> ความทรงจำตรงนี้ ย่านการค้าก็จะอยู่ถนนพุทธบูชา ของจังหวัดพิษณุโลกมีอยู่ไม่กี่สาย มีถนนพุทธบูชาและถนนบรมไตรโลกนาถ นะทั้งสถานีรถไฟกับเอกาทศรถก็เป็นส่วนน้อย ส่วนใหญ่จุดหลักใหญ่ๆก็จะอยู่ตรงนี้มีท่าเรือแดง ท่าเรือเขียว ที่มีการสัญจรไปมาสินค้าส่ง คือจะส่งสินค้าออกหรือนำสินค้าเข้ามาขายในจังหวัดพิษณุโลกก็ผ่านตรงนี้ ตรง ท่าเรือ ตลาดใต้นี้ก็จะมีโรงหนัง เขาเรียกวิกใต้ เคยไปดู เรื่องซูเปอร์แมนสมัยก่อนซูเปอร์แมน แรกๆไง ที่เนี่ยแล้วก็ ภาพยนตร์ต่างๆนี่ ที่ฉายนี่มันเป็นเมื่อก่อน โรงภาพยนตร์เขาก็เป็นไม้หมด เป็นอาคาร ตึกไม่มี
ครับ
ครับสำหรับโครงการ วิจัยตลาดใต้และอาจจะเป็นโครงการต่อไปที่จะมีเกิดขึ้นเนี่ย องค์กรในจังหวัดพิษณุโลกโดยเฉพาะยิ่ง7สมาคมหรือ คนในชุมชน ที่เป็น แกนนำไม่ว่าจะท้องถิ่น เท่าที่ฟังดูก็ ยินดีสนับสนุนไม่ว่าอะไรต่างๆแล้วก็ ชุมชนในเมืองเนี่ย คนจีนเยอะ ก็อาจจะมี ส่วนที่เป็น จีนบ้าง ประเพณีหรืออะไรต่างๆที่มีประโยชน์หรือสะท้อนให้เห็นว่ามีวิถีชีวิตยังไงวิถี ชาวบ้านในอดีตและปัจจุบันจะเป็นยังไงบ้างแล้วทำให้เกิด ความ เชื่อมต่อให้ ก่อนที่จะรุ่งเรืองก็มีอดีต ที่ทำให้เราได้พัฒนาขึ้น แล้วก็อาจจะนำอดีตมา เชื่อมต่อในอนาคตได้นะครับ